อันนี้แหละถูกแล้ว
เดือน twenty one กัน
อันนี้
อันนี้เหรอคะ
จะได้ <laughs> จะได้เปลี่ยนเปลี่ยนแนวบ้าง
One
แรงตกนะ ตอนซ้อมเราเราไม่มีคนดูไง
อ่ะ
พอพอพอเราเล่นจริงคนดูมา
หนูไม่ได้ยินเสียงคอรัสเลยอ่ะหนูเลยใส่เต็มเลยทั้งเพลง
อืม คอรัสดังมากครูได้ยินอ่ะเออ
เอาเหรอคะ เอา
อ่ะลองทำมาก่อน
มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉันยังยืนอยู่ตรงนี้
ยิ้มเยอะๆ
มันคงเป็นความรักที่ทำให้ใจฉันไม่ยอมหยุดเสียที
One two three four
แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดไปกี่สักทีแต่ว่าความรัก ก็ยังคอยฉันทำแบบนี
ลอยไปนู่นเลยนะ ลอยไปนู่น้เลย
ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรับ บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อ
ลอยขึ้นอีก
ม หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไร ใจฉันก็ไม่ยอมเธอรอให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน
ไปท่อนบริดเลย ในวันที่ ไป
ในวันที่เธอนั้นไม่มีใคร ในวันที่โลกนี้ทิ้งเธอไป ในวันนั้นหันมามองเธอฉันจะยืนอยู่ตรงนี้
เป็นไงบ้างมันต่ำไปไหมหรือว่าพอดีแล้ว อันนี้บวกอะไรเอ่ย
สาม
บวกสามขอลองบวกสี่สักทีหนึ่งด้วยเออ แล้วใบหม่อนลองลองอัดอีกแบบหนึ่งไม่ต้องเป็นแบบนี้ลองแบบให้มันพุ่งให้ไกลขึ้น cheer up มากกว่านี้นิดนึงอืม
มันคงเป็นความรัก
เต็มกว่านี้อีก
ที่ทำให้ตัวฉันยังยืนอยู่ตรงนี้
อัดมาเต็มก่อน เต็มเต็มเลย
มันคงเป็นความรักที่ทำให้ใจฉันไม่ยอมหยุดเสียที แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดไปกี่สักทีแต่ว่าความรักก็ยังขอให้ฉันทำแบบนี้ ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรับ บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม
เออ
เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม
เออ ลอยมาแน่นๆ
หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอม เธอรอให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน
มาเน้น
ในวันที่เธอนั้นไม่มีใคร ในวันที่โลกนี้ทิ้งเธอไป ในวันนั้นหันมามองเธอ ฉันจะยืนอยู่ตรงนี้ และจะให้เธอจนกว่าเธอจะรับ
อันนี้ดีกว่า ดูไม่โหนมากด้วย เออเอาประมาณเนี้ยดูไม่โหนนะเอาให้รู้สึกอิ่ม รู้สึกอิ่มแล้วสดชื่นมันเหมือนเราสูดดมดอกไม้สักช่อหนึ่งอะลูกให้ความรู้สึกแบบนั้นให้ได้สำหรับเพลงนี้ เออ
เมื่อกี้โอเคไหมคะหรือว่า
ครูโอเคครูโอเค
ต้องเพิ่มอีก
หนูอยากยังไงหนูสบายปะล่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ค่ะหมายถึงว่าอารมณ์การสื่อออกไป
ครูว่าประมาณนี้แหละเพียงแต่ว่าตอนที่ cheer up ตอนท่อน bridge อะใบหม่อนต้องทะลุมาจากความรู้สึกไม่ใช่ทะลุจากคีย์
โอเคค่ะ
เข้าใจไหมเพราะถ้าเกิดมันสูงเกินไปมันจะดูแข็งกร้าวมากกว่า cheer up โอเค ประมาณนี้สวย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อืม บางลูกไปหา improvise นู่นนี่นั่นไปปรึกษาคุณครูเราอยู่กลุ่มใคร